สวัสดีครับพบกับผมพร้อมบวกนะครับ วันนี้อยู่ในช่วงแนะนำหุ้นนะครับ โดยหุ้นที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือ หุ้น EGCO Group นะครับหรือบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนนะครับ ประกอบธุรกิจด้านการลงทุนโดยการถือหุ้นบริษัทอื่นนะครับ ประกอบธุรกิจ ดังต่อไปนี้นะครับ1นะครับ ผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าทั้งในฐานะรายใหญ่ และรายเล็กนะครับ 2. ธุรกิจในการให้บริการด้านเทคนิค การจัดการแก่โรงไฟฟ้าและอุตสาหกรรมต่างๆทั้งในและต่างประเทศนะครับ ราคาล่าสุดนะครับ อยู่ที่172บาท50สตางค์นะครับก็ลบจากเมื่อวาน 0.29% นะครับ งบการเงินนะครับ ไตรมาส 3 ปี 64 นะครับมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 230,000 ล้านบาทนะครับหนี้สินรวมอยู่ที่ 120,000 ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 110,000 ล้านบาท รายได้รวมนะครับ 26,000 ล้านบาทและกำไรสุทธิ 3,000 ล้านบาทนะครับ PE อยู่ที่ 18.26 เท่า PBV อยู่ที่ 0.8 เท่า อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่ 3.77% การจ่ายปันผล หุ้นตัวนี้จะจ่ายปันผลปีละ 2 ครั้งนะครับโดยล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 3.25 บาทต่อ 1 หุ้นนะครับ มาดูทางเทคนิคกันบ้างนะครับ หุ้นตัวนี้ก็เป็นไซด์เวย์นะครับ ในกรอบใหญ่นี่เป็นไซด์เวย์นะครับในระยะยาว แต่มาดูในระยะเวลาสั้นๆนะครับก็เป็นขาขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ย่อลงมาแล้วนะครับ ย่อลงมาที่ เคยขึ้นไปทดสอบ 176.5 นะครับแต่ก็ ทะลุไม่ได้ก็ย่อลงมานะครับตอนนี้อยู่ที่ 72.5 นะครับโดยมีแนวรับแรกอยู่ที่ 171.5 นะครับ ก็ถ้าย่อลงมาที่ 171.5 แล้วไม่ทะลุนะครับก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นไปได้นะครับสำหรับหุ้นตัวนี้ ถ้าใครจะซื้อนะครับก็ รอ ลงมาที่ 171.5 ก่อนนะครับ หรือรอทะลุ 176.5 ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยเข้าซื้อ หุ้นตัวนี้ก็ เต็ม 10 ก็ให้ 8 เลยนะครับเพราะว่า พื้นฐานดีนะครับ ปันผลก็สวยด้วยนะครับ 3% กว่าเลยนะครับ กราฟก็อยู่โซนกลางๆนะครับตอนนี้ ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ